มี3อย่าง ที่ คุณต้อง พัฒนา 1 คือ EQ ในส่วนของตนเองและ EQ ในการปฏิสัมพันธ์กับแฟนเก่า หมายความว่า อารมณ์ของเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายมันคาดหวังคือคนมันรู้สึกว่าอารมณ์ของคุณเนี่ยมันเป็นอารมณ์ลบๆคนมันลิงก์หน้าของคุณไว้กับความรู้สึก toxic toxic มี2แบบคนประเภท toxic แบบ toxic แต่ว่าเป็นคนเงียบๆนะครับแต่ว่าอะไรก็งงเงงงงเงงต่างๆพวกนี้นะครับกับอีก toxic ประเภทหนึ่งคือ ตะคอกเสียงดัง คุณต้องคุมอารมณ์ของตัวเองครับ นะครับวันนี้กลับมาเปลี่ยนที่ emotion ของตัวเองก่อนครับว่าเราต้องมีความฉลาดทางอารมณ์ครับ2ครับเวลาคุยกับแฟนเก่า ให้คุยถึงการเติบโตของตนเอง คุณต้องเล่าในเรื่องของเราอย่างเดียวเลยครับว่าเนี่ยฉันชีวิตของฉันเนี่ยเติบโตมากขึ้นฉันไปออกกำลังกายเนี่ยฉันไปวาดภาพฉันไปดำน้ำดูปะการังนั่งสมาธิแล้วก็ตามแต่ชีวิตของคุณที่มัน up level เติบโตเติบโตเติบโตเนี่ย คุณต้องเล่าตรงนี้ครับ เพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้มันลิงก์ใบหน้าของคุณไว้กับความรู้สึกแย่ๆลบๆชีวิตซ้ำๆจำเจแต่ตอนนี้คุณกำลังทำให้สมองรู้สึกว่าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป3ครับ คุณต้องกลายเป็นคนที่มั่นใจ มั่นใจหมายความอะไรครับหมายความว่า ถ้าคุณไม่คุยฉันก็พร้อมที่จะไม่คุย คุณต้องเป็นคนมีความมั่นใจ ถ้าวันนี้คุยกับเขาแล้วคุณ ส่งไปแล้วเดี๋ยวยกเลิกข้อความอีกนะเฮ้ย แหมเนี่ยถ้าส่งไปคำนี้มันจะคิดกับฉันยังไงส่งไปใหม่เฮ้ยแต่ว่า เดี๋ยวมันต้องหาว่าฉันเป็นของตายแน่เลยยกเลิกข้อความอีกคือคุณกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจเลย ต่อให้ถ้าคุณยกเลิกแล้วคุณส่งไปใหม่นะไม่ว่าคุณส่งประโยคอะไรก็ตามแต่คุณกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในสายตาของแฟนเก่าไปแล้วแล้วแฟนเก่ามันเซนได้ว่าคุณมีความไม่มั่นใจแล้วมันเลยเป็นเหตุผลที่เขาก็จะยังคงไม่สนใจคุณต่อไป
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่า ความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ นิวเคลียส accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับ มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ เพราะชุดคำพูดทั้ง 500 ประโยคนี้ มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับ คือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆ นั่นเองครับ ใครอยากได้เล่มนี้ก็capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 10 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ